แล้วฟัน แมว เป็ด อะไรวะ ช้างปลา อีรับ ม้าลาย
หึ
ไข่ รถ กุญแจ สิงโต ลิง หนังสือ ท่อมสาลี ไม่รู้
เออมารู้แล้วลูกพูดเลยเออพูดไปเถอะ
ทำไมวะมันอยากมันแล้วมันโกรธมันแล้ว ลิง หนังสือ เย้
สมุดเขาเรียกลูก
อย่าพูด
อ้าวแค่ไปเถอะ
ทำไมอีกโลกใจ รถ กุญแจสิงโต ลิง ห้องทำห้องสมุดไม่ได้ ใจ ใจ รถ กุญแจสิงโต ลิง หนังสือ ท่อมสาลี ไม่รู้ ถ่ายล้ม ท้องฟ้า
พระอาทิตย์
เนี่ย
เออต้องไปสิ <laughs> ดูพี่น้องเอ้ยเว้ายังก็บ่ถึกแล้วก็เฮาบอกแล้วก็ให้ไม่ได้ลูกอ่ะทำไมทำไมลูกเอ๊ะไม่เอานะแม่แม่กำลังถ่ายคลิปอยู่เลยน่ารักลูก
ต้องขอทิ้ง
โห
ไม่พูดแล้วไม่อยากไม่ได้